สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาล้างปลานิลไม่ให้คาวกันนะคะ ใช้แค่เกลือค่ะ ก่อนที่เราจะล้างนะคะ เราเอาเหงือกมันออกก่อนดีกว่านะคะ ด้วยมีดแกะสลักอันนี้ค่ะ วิธีเอาเหงือกออก ง่ายๆเลยนะคะ มีดค่ะ เซาะเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เอาเหงือกออกเสร็จแล้วนะคะ ตรงท้องมันนะคะ จะมีขี้ของปลานะคะ แล้วก็ไส้ของปลายังหลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ตรงท้องจะเป็นสีดำๆค่ะ ให้เราเอาเกลือนะคะ ใส่เข้าไปในท้องของปลานี่ค่ะ แล้วเราก็ขัด มาลงมือกันเลย เกลือนะคะ เทลงไปเลยค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ใช้เกลือค่ะ ขัดนะคะ เห็นไหมคะ ขัดเอาเมือกของปลาออกค่ะ เอาเกลือยัดเข้าไปนะคะ ในท้องของปลา แล้วเราก็เอาหัวแม่โป้งของเราเลยค่ะ ถู ถูจนมันหมดเมือกเลยนะคะ เมือกลื่นๆจะหายไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ล้างตรงเหงือกของปลาด้วยนะคะ ล้างเอาเลือดของปลาออกค่ะ เวลาล้างระวังเงี้ยงเขาจะแทงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ท้องของปลาจากเป็นสีดำเมื่อกี้ สะอาดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีล้างปลาของเรา ง่ายไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ